วันนี้อยู่กับ Infinix Zero 20 นะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวน้องเล็กของแบรนด์นี้ไปแล้วครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเขาส่งมาให้เพิ่มเติมเราก็เลยลองเล่นมาแล้วนะครับ หลังจากที่เล่นต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ถ้าดูจากสเปคข้างกล่องที่เขาบอกมาเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างเยอะกว่าชาวบ้านนะใน range ราคาไม่เกิน เก้าพัน บาทนะครับหนึ่งเลยเนี่ยเขาให้ RAM แปด กิกะไบต์ Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้นะครับ และที่สำคัญอันนี้นอกเหนือจากสเปคข้างกล่องแล้วโอ๊ตไปลองเล่นมา สิ่งที่โอ๊ตประทับใจก็คือในเรื่องของการถ่ายภาพ กล้องหลังให้ความละเอียดมาค่อนข้างสูงครับ หนึ่งร้อยแปด ล้าน แล้วก็กล้องหน้า หกสิบ ล้าน และ output ที่ทำออกมาได้เนี่ยโอ๊ตค่อนข้างพอใจทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ากล่องยาวๆเนี่ยที่มากกว่าชาวบ้านเขาอีกเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง แกะออกมาโอ๊ตเอาเครื่องออกมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นข้ามไป step ต่อมาข้างในเนี่ยตัวนี้จะมี Zero นะครับ กล่องกระดาษเหมือนเลียนแบบลาย Kevlar นะ แล้วก็ด้านในก็จะมีในเรื่องของคู่มือการใช้งาน อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมเหมือนเดิมนะ เหมือนเป็นบัตร community ของเขานะ เป็นรูปเหมือนแบงค์ แล้วก็มี soft case มาให้นะครับ soft case ก็จะเป็นแบบใส ที่นุ่มนิ่มนะหนึ่งอัน แล้วก็ยังมีอีกนะครับ มีสายชาร์จสีขาวเป็น Type A to Type C ด้านในไส้ก็จะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับ ที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของอะแดปเตอร์ครับ ตัวนี้ให้อะแดปเตอร์ชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์มานะ ก็เป็นแบบขากลมซึ่ง มันจะงกเงกนิดนึงนะ ที่โอไม่ค่อยชอบบ่นไปหลายๆคลิปแล้วนะครับ แต่ว่าก็โอเคแหละ ชาร์จไฟเร็วแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วเมื่อกี้เราก็เก็บของแบบดิจิตอลไปแล้วนะครับ เก็บด้วยความรวดเร็วนะ อ่ะเทียบให้ดูชัดๆ กล่องกับตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดไซส์ต่างกันชัดเจนเลย ถ้าเกิดเราซื้อเครื่องไปแล้วเอากล่องไปไว้บ้านใช้พื้นที่เยอะพอสมควร หรือว่าร้านค้าซื้อไปวางเนี่ยน่าจะกินที่ในตู้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับอ่ะสิ่งหนึ่งที่โอจะต้องพูดเพิ่มเติม นั่นก็คือหน้ากล่องเนี่ยเขาบอกเลยว่า RAM สิบสาม กิกะไบต์ แต่ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนว่าเขาไม่ได้ให้ สิบสาม มาตั้งแต่ต้น ตาม original ตัวเครื่องเลยเนี่ยเขาจะให้มาที่ แปด กิกะไบต์ครับ แล้วเราสามารถไปเปิดยืม RAM ได้อีก ห้า กิกะไบต์ รวมเป็น สิบสาม กิกะไบต์นั่นเองนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วโอ๊ตไม่แนะนำให้เปิดเท่าไหร่ เพราะว่าเคยลองเปิดกับรุ่นก่อนๆของเขาแล้วเนี่ยมันแอบกระตุกนิดนึง ตัวเครื่องนะสดใสซาบซ่ามากเลยนะครับ เพราะสีที่โอ๊ตได้มาเนี่ยเป็นสีเขียว green เป็น green แบบพาสเทลออก turquoise นะ วัสดุต้องบอกอย่างนี้นะครับ โดยรอบเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ โดยที่ด้านหลังก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน แต่เขาทำเลียนแบบหนังสัมผัสก็เลยดูดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยจะมีคำว่า zero อยู่ ตรง zero เนี้ยเขาไม่ได้ปั๊มลงไปนะ จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าแปะนะ เอานิ้วลากแล้วมันสะดุดนิดนึงเหมือนกัน โมดูลกล้องนะครับ ก็ยก step มาสูงทีเดียวไม่รู้เห็นหรือเปล่าด้านข้างนะ ซึ่งด้านในนะก็จะประกอบด้วยเลนส์สามเลนเป็น Triple Camera แล้วก็มีแฟลช แอล อี ดี มาให้ข้างๆ เขาก็จะมีสกรีนตัวหนังสือมาด้วยว่า เอ ไอ Camera หนึ่งร้อยแปด ล้าน ตัวกรอบของเครื่องนะครับ สีเนี่ยเป็นแบบเงาๆนะครับ แต่ว่าวัสดุเป็นโครเมียมน่าจะชุบมาแหละนะ ก็ทำให้ดูเหมือนเป็นโลหะ แต่ว่าก็ดูสวยดีเหมือนกันนะครับเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องเลยเป็นฟ้าๆ หน้าจอเนี่ยตัวนี้ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ดีไซน์กับกล้องหน้ามาเป็นแบบ water drop ก็คือเป็นตัว U ข้างบนนะครับ ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว เพราะว่าเซ็นเซอร์กล้องหน้าเขาให้มาค่อนข้างจะกว้างนะครับ หกสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็ความละเอียดสูงด้วย ด้านล่างเนี่ยให้พอร์ตมาครบครันไม่ว่าจะเป็น Audio Jack สามจุดห้า พอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ลำโพงนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีในเรื่องของไมโครโฟนตัดเสียงอะไร blah blah ทั่วๆไปครับ ด้านซ้ายจะเป็นตำแหน่งของถาดสำหรับใส่ซิม ใส่ เอส ดี card ใส่ได้สูงสุดอีก ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์นะ ด้านขวาก็จะเป็นปุ่ม power ที่รองรับ fingerprint scan แล้วก็ปุ่มปรับเสียงครับ ที่เหลืออื่นๆก็ไม่มีอะไรครับ ดีไซน์ประมาณนี้เนาะ ตัวเนี้ยหน้าจอ AMOLED นะครับขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว สีสันก็ถือว่าสดใสใช้ได้นะ ไม่ได้แย่อะไรครับ ความหนาแน่นพิกเซลอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสาม พี พี ไอ ถามว่ามีความคมชัดไหม โอมองว่ามันเป็นมาตรฐานของระดับปัจจุบันนี้แล้วสำหรับสมาร์ทโฟนระดับนี้นะครับ แต่เวลาเราเข้าเว็บไซต์เวลาเราโอ๊ตอ่านข่าวอะไรเนี่ยนะครับ ตัวหนังสือมันอาจจะไม่ได้ตัดขอบคมมากนักนะ เพราะว่าดูด้วยตาเปล่าลองซูมเข้าไปแล้วเนี่ย ขอบมันแอบเบอร์เบอร์นิดหน่อยตรงนี้พอสรุปได้ว่ามันอาจจะมาจากฟิล์มที่เขาติดมาในกล่องก็เป็นได้นะครับ เราไม่ว่ากัน กับอีกส่วนหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีข้อดีก็คือเขาให้หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มาแล้วด้วย ดังนั้นในเรื่องของความ smooth ก็ทำงานได้โอเคเลย อีกส่วนหนึ่งที่ต้องบอกครับ เอ็กซ์ โอ เอส ที่เขาครอบทับมาบน Android สิบสอง เนี่ยถามว่าเข้าใจยากไหมถ้าเกิดเราเป็นมือใหม่มาใช้ Infinix ส่วนตัวมองว่าเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ Standard ทั่วๆไปดู Simple มากขึ้นนะ ในเรื่องของ Control Panel ลากลงมาไอคอนก็เข้าใจได้ไม่ยากสัญลักษณ์ก็ดูง่ายๆดี clean clean ดีนะครับ โดยรวมถือว่าโอเค แต่ติดอยู่นิดนึงก็คือการควบคุมนั่นเอง การควบคุมของรุ่นนี้เนี่ยโอ๊ตก็ไม่แน่ใจว่าจะตั้งตัวแถบด้านล่างเพิ่มเติมได้หรือเปล่าที่เป็นย้อนกลับแล้วก็กลับมาปุ่ม home อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าที่เขาเซตค่ามาให้จากกล่องเลยเนี่ยจะเป็นการควบคุมปัดซ้ายปัดขวาเพื่อย้อนกลับ แล้วก็ปัดจากด้านล่างขึ้นมาเพื่อไปที่หน้า home ครับ ส่วนตัวโอ๊ตเนี่ยอาจจะด้วยเป็นความที่มือใหญ่ก็ได้เวลาเราปัดซ้ายปัดขวามือเราจะลั่นนะครับมันเด้งออกมาข้างนอกเพราะว่ามันเป็นการย้อนกลับนั่นเอง อันนี้ก็ขึ้นแล้วแต่บุคคลและการส่วนตัวโอ๊ตเจอปัญหานี้มา ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ใช้ชิป Helio จี เก้าสิบเก้า เป็นชิประดับกลางๆนะครับ test AnTuTu มาแล้วได้ประมาณ สามแสนแปดหมื่น คะแนน ปัจจุบันต้องบอกงี้ครับว่าเรือธงเนี่ยทำทะลุไปหลักล้านแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสโอ๊ตมองว่า AnTuTu เกิน สามแสน ขึ้นมาก็สามารถใช้งานโดยทั่วๆไปได้แล้วครับ และสำหรับการเล่นเกมโอ๊ต test มาด้วยกัน สอง เกมก็มี Call of Duty กับ อาร์ โอ วี นะสำหรับ Call of Duty เนี่ยโอ๊ตเข้าไปแล้วก็ปรับตั้งค่าได้เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ เป็นกราฟิกระดับ medium นะครับ แล้วก็ปรับได้เฉพาะ frame rate นะขยับมาที่ High ได้ครับ ระหว่างที่เข้าไปเล่นต้องบอกว่าไม่มีอาการกระตุกนะ ไม่ว่าจะเป็นการโหลด map หรือโหลดทรัพยากรระหว่างที่เราเดิน movement ต่างๆครับ อาจจะมีหน่วงหน่วงบ้างในเรื่องของ touch screen อันนี้เป็นความรู้สึกของโอ๊ตส่วนตัวเลยเพราะว่าโอ๊ตเนี่ยเป็นคนไม่ถนัดเกมแนว เอฟ พี เอส อยู่แล้ว แล้วยิ่งมาเจอ touch screen เนี่ยเราก็อาจจะบอกได้ว่ามันไม่ได้ไวตามที่เราต้องการนะครับ แต่หน่วงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ภาพรวมอื่นๆ ก็ยังสามารถดำเนินเกมไปได้จนจบครับ อันนี้ในเรื่องของ Call of Duty นะ ส่วนต่อมาเป็น อาร์ โอ วี เกมนี้โอ๊ตเล่นอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เราก็จะมี feeling ที่เราเนี่ยคุ้นชินนะครับ เข้าไปเราก็สามารถปรับกราฟิกได้นะครับ ก็ เอช ดี Display เนี่ยสามารถปรับได้ระดับ Ultra นะครับ ส่วน Display Quality เนี่ยได้แค่ Medium Plus นะครับ ส่วน Frame Rate สามารถปรับ High ได้สุดเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเข้าไปเล่นในเกมฟาร์มของการเลนดัน creep อะไรก็ลื่นๆดี จังหวะ teamfight แบบตุบตับตุบตับหลายๆคนเนี่ยประมาณ ห้าหก คนเนี่ยใน teamfight เดียวก็ไม่มีอาการกระตุกอะไรนะครับ frame rate ก็วิ่ง ห้า เก้า หก สิบ หก เอ็ด ประมาณนี้เลยนะครับ touch screen มีนิดหน่อยเท่านั้นเองที่มันแอบหน่วงเล็กๆนะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลอะไรสำหรับเกมแนว MOBA นะอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปถึงเรื่องกล้องกันดีกว่านะครับ เรื่องกล้องเนี่ยเขาก็ชูจุดเด่นมาค่อนข้างที่จะแบบหลาเลยบริเวณหน้ากล่องก็คือกล้องหน้า หกสิบ ล้านนะครับที่มี โอ ไอ เอส หรือว่ากันสั่นมาให้นะครับ จากที่ลองดูแล้วกล้องหน้าทำได้ดีถ่ายคนได้สวยผิดคาดโอนะ อันนี้เหนือความคาดหมายในเรื่องของกล้องหน้าครับเพราะว่าถ่ายคนมี beauty เล็กๆ ไม่ได้เวอร์จนเกินไปในขณะเดียวกันความคมชัดก็ทำได้แม้กระทั่งเข้าไปแบบธรรมดาเลยนะ ถ่ายแบบ auto ของเขายังไม่ปรับ หกสิบ ล้านเนี่ยก็ภาพสวยแล้วนะครับพอปรับ หกสิบ ล้านก็สามารถดึงรายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับรูขุมขนอะไรก็ยังพอให้เห็นอยู่ในขณะเดียวกันผิวหน้าเราก็ดูดีด้วยครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยก็มีความละเอียดสูงนะถึง หนึ่งร้อยแปด ล้าน และนี่นะครับก็คือภาพถ่ายด้วยกล้องหลังของมือถือเครื่องนี้นะครับ ต้องบอกว่าโอถ่ายมาหลากหลาย situation แหละมีการถ่าย landscape มา แต่ว่าที่ประทับใจเลยเนี่ยน่าจะเป็นการถ่ายภาพบุคคลนะครับเป็นรูปของโอ๊ตเองเลย ในโหมดปกติเนี่ยก็ snap ออกมาได้ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ผิวพรรณก็ดูเป็นธรรมชาติ และในส่วนของ Beauty Mode ครับพอเปิดมาแล้วเนี่ยก็เพิ่มความเนียนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งในขณะเดียวกันก็ไม่ได้เวอร์จนเกินไป อย่างโอ๊ตลองซูมดูตรงนี้นะครับ ก็ผิวดูดีดูมีความ glow ฉ่ำวาวแล้วตาก็เป็นประกายดีด้วยนะครับ และสุดท้ายครับ Portrait จะมีการ drop ความสว่างของใบหน้าลงเล็กน้อยให้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นจาก Beauty Mode นะ ในขณะเดียวกันด้านหลังเนี่ยก็มีการเบลอภาพได้ค่อนข้างสวย อย่างดูขอบภาพเนี่ยนะครับอาจจะมีเส้นผมบางเส้นที่ชี้ออกมาจริงๆ แบบเล็กๆเนี่ยที่อาจจะเบลอไปด้วย แต่ว่าภาพองค์ประกอบโดยรวมแล้วก็ถือว่าเบลอได้กำลังดีเลยทีเดียวครับ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างกันของการถ่ายภาพบุคคลด้วยกล้องหลัง จริงๆ Beauty Mode ยังมีdetail ให้เราปรับเพิ่มเติมได้นะครับเห็นไหมเห็นวงกลมตรงนี้ไหมครับบนล่าง ด้านบนเนี่ยจะเป็นการปรับเกี่ยวกับ body นะ นี่ ขาเอวสะโพกได้หมดเลยหรือจะเป็น เอ ไอ ก็ได้เนี่ย เปิดแบบ auto ให้ เอ ไอ จัดการให้ก็ได้ครับ ส่วนวงกลมด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการปรับในเรื่องของใบหน้าเป็นหลักก็จะเป็นความใสดวงตาโตหน้า V หรือว่าจะกด เอ ไอ ให้ปรับแบบ auto ก็ได้เหมือนกัน ส่วนโหมดอื่นๆนะครับถ้าเกิดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไปแบบสุดเนี่ยอาจจะไม่เจอครับเพราะอะไรนี่ต้องกดลูกศรตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมมีฟีเจอร์ขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับมันจะเป็นการถ่ายแบบฟิล์ม ฟิล์มก็จะเป็นแบบสัดส่วนภาพยาวๆนะแล้วก็ตัดขอบดำบนล่าง แล้วก็จะมีในเรื่องของ Super Night เอ อาร์ Shot Short Video นะหรือว่าถ่าย Slow Motion โหมด Pro ก็มีนะครับ โหมด Pro เนี่ยเข้ามาก็จะมีการปรับ ไอ เอส โอ White Balance นะครับอะไรแบบนี้นะแต่ว่าไม่ได้ปรับได้ลึกมากหรอกพอจะปรับได้บ้างบางส่วน แล้วก็จะมีพาโนรามาถ่ายเอกสาร document นะ แล้วก็ super macro นะครับ แล้วก็ที่อื่นก็จะเป็น Time Lapse แล้วก็ถ่ายท้องฟ้าถ้าใครชอบ อ่ะเดี๋ยวจะลองถ่ายคุณภาพสูงนะครับ เพราะว่า หนึ่งร้อยแปด ล้านเขาจะยังไม่เปิดมา ให้เรากดเปิดที่ด้านบนตรงนี้ก่อน แล้วก็กด snap ไปนะครับเดี๋ยวลองดูว่าประมวลผลนานไหม แป๊บเดียวเอง เนี่ยนะครับ ลองซูมดูเพราะว่าตรงวัตถุเนี่ยสีแดงก็จะมีdetail ในเรื่องของจุดๆด้านในนะครับ ไม่ใช่เงานะ เป็นจุดๆที่เขาทำมาเลย ก็แสดงรายละเอียดมาค่อนข้างโอเคครับ ในเรื่องของสีสันไม่เวอร์เกินจริงนะ ถือว่าสมจริงอยู่ นอกจากฟีเจอร์กล้องที่มีมากมายแล้วนะครับ ในเรื่องของภาพเคลื่อนไหวหรืองานวิดีโอ เขาก็สามารถปรับแต่งได้เพิ่มเติม ถ้าเกิดคุณเข้ามาเลยเนี่ย จะสามารถปรับฉากหลังให้เบลอได้นะครับ ก็คือปรับค่า F นั่นเอง กับ สอง ครับก็คือ Beauty Mode เราสามารถปรับหน้าเราให้ดูสดใสผิวเนียนมากยิ่งขึ้นขณะถ่ายวิดีโอก็ได้นะครับ และในเรื่องของความละเอียดถ่ายได้ตั้งแต่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ไปที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งพันแปดสิบ พี สามารถปรับได้ สอง ตัวเลือกด้วยกันก็คือ สามสิบ เฟรมกับ หกสิบ เฟรมนะครับ และ max สุดกับความละเอียดกล้องหน้ากล้องหลังงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สอง เค สามสิบ เฟรมครับ กล้องหน้าเขาก็ชูจุดเด่นว่าเขามี โอ เอส แหละมีกันสั่นมาให้นะครับ พอเรากดเปิดตรงนี้ถ่ายวิดีโอกล้องหน้าแล้วเนี่ยความละเอียดสูงสุดจะถูกลดลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ เฟรมครับ เช่นเดียวกันกับกล้องหลังตรงนี้เนี่ยเขาก็จะไม่มีกันสั่นระดับฮาร์ดแวร์มาให้ ความละเอียดถ้าเปิดกันสั่นเนี่ยก็ลดมาที่ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ เฟรม เช่นเดียวกันครับ เอาละครับ สุดท้ายแล้วครับ เรามาสรุปกันนะครับสำหรับ Infinix Zero ยี่สิบ เครื่องนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นมือถือในช่วงราคาไม่เกิน เก้าพัน บาทที่ค่อนข้างใช้งานได้แบบเพลินๆนะครับ และที่เซอร์ไพรส์ได้มากๆเลยเนี่ยก็คือการถ่ายภาพนิ่งส่วนตัวก็ชอบนะครับ เอาพุททำออกมาได้น่าประทับใจ แต่ถ้าจะสรุปว่าเป็นมือถือถ่ายสนุกไหมก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ เพราะว่ายังมีส่วนขาดๆเกินๆในเรื่องของงานวิดีโออยู่บ้างครับแล้วก็ภาพรวมครับถ้าเกิดใครต้องการซื้อไปเล่นเกมก็สามารถเล่นได้ แต่อาจจะไม่ได้เหมาะสมกับการปรับแบบสุดๆนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูในเรื่องนี้แล้วกัน ส่วนตัวมองว่าน่าสนใจมากใน range ราคาไม่เกิน เก้าพัน บาทนะครับ ก็ไปลองซื้อลองหาลองจับกันดูกันก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องเชื่อโอทั้งหมดก็ได้ครับ และคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ถ้าเกิดถูกใจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้มีแรงทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย